สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่า เหตุผลอะไรนะครับที่ทำให้ผู้ที่สนใจจะศึกษาเรียนลายมือเนี่ยศึกษาแล้วไม่ค่อยเข้าใจเรียนไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับ 5 เหตุผลที่เรียนลายมือแล้วไม่ได้ผลนะครับ ข้อแรก ตำรามีเนื้อหาไม่ตรงกัน เนื่องจากตำราเนี่ยมีมากมายหลายท่านเหลือเกินนะครับ ที่เขียนตำราออกมานำเสนอวางขาย แล้วคนที่สนใจใช่ไหมครับ ก็จะมักจะต้องไปหาซื้อตำราจากท่านนั้นท่านนี้อาจารย์ท่านนี้ทั้งนั้นมาศึกษา แล้วยิ่งคนที่อ่านมากครับ ก็จะเห็นว่า บางท่านก็ให้ความหมายไปอีกทางหนึ่งบางท่านก็ให้ความหมายไปอีกทางหนึ่งส่งผลให้เกิดความสับสนเนาะอันเนื่องมาจากเนื้อหาที่ไม่ค่อยชัดเจน มีการแตกแขนงไปหลายแนวทาง เพราะว่า เนื้อหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเกิดขึ้นจากการนำเสนอของแต่ละคนที่เข้าใจนะครับ แล้วก็เก็บสะสมเป็นองค์ความรู้มาเขียนตำรา ส่งผลให้เนื้อหาไม่ตรงกันนั่นเองทำให้ผู้เรียนผู้ศึกษาเนี่ย ไม่มั่นใจเนาะในการที่จะศึกษาแล้วเอาความรู้นั้นไปใช้อันไหนของใครถูกต้องอันเนี้ย ก็เป็นหนึ่งปัญหานะครับ ข้อที่2ก็คือตำราที่สอนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะสอนแบบท่องจำนะครับ โดยมากแล้วก็จะมีการอธิบายแล้วก็ยกภาพมาให้ดูว่า มีเส้นแบบนั้นเนินแบบนี้หมายถึงอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งในความเป็นจริงอะครับ เส้นในมือของคน100คนก็มี100แบบพันคนก็มีพันแบบ มันไม่สามารถจะฟิกตายตัวได้หรอกว่าเส้นนี้หมายความว่าอย่างนั้น แต่ว่าเราจะใช้เส้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการมองว่ามีโอกาสความเป็นไปของเรื่องราวที่จะเป็นไปในแบบไหนเนาะ จุดที่3ก็คือ โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของลายมือเนี่ยจะไม่มีองค์ความรู้พื้นฐานมาก่อนนะครับทำให้มาอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจ พอเราไม่เข้าใจปุ๊บมันก็จะเบื่อหน่าย ไม่อยากจะเรียนไม่อยากศึกษาต่อ ส่งผลให้ท้อแล้วก็เลิกไปทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ จุดที่4นะก็คือเรื่องของการเรียนรู้อย่างไม่มีแบบแผน มันก็จะเกิดจากตำรานะครับ ที่จะเขียนเหมือนเรื่องเล่านะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในมือด้วยสิ่งนั้นสิ่งนี้จะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ทำให้เราไม่รู้ว่าจะจับจุดตรงไหน เพื่อมาเป็นจุดที่จะใช้เป็นหลักในการพิจารณา อันนี้ก็อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ศึกษาไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือ ผู้ศึกษาไม่ได้เอาความรู้นั้นไปใช้จริงนะครับ ทำไมถึงต้องลงไปใช้จริงปฏิบัติจริงล่ะ เพราะว่านะครับ ถ้าเราได้องค์ความรู้ตรงนี้มาแล้ว เราไปทดลองใช้เราก็จะรู้ว่ามันถูกหรือผิดนะครับ ถ้ามันถูกก็แสดงว่าข้อมูลนั้นถูกต้อง เราก็สามารถเก็บมาเป็นสถิติ แล้วก็ เอาไว้ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าหากจุดไหนที่เราใช้แล้วผิดบ่อยๆ แสดงว่าจุดนั้นมันไม่ตรงแล้ว เราก็ต้องไปพิจารณาแล้วมอง ว่าตรงนั้นมันใช้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่จะสามารถทำให้เรียนลายมือ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริง เพราะฉะนั้นถ้าหากใครอยากจะศึกษาหรือว่า ดูลายมือได้เนี่ย ก็ควรจะต้องศึกษาเยอะๆ แล้วก็เอาความรู้นั้นนะครับ ไปลองใช้เพื่อพิสูจน์ว่ามันจริงหรือไม่จริง สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ เกี่ยวกับ 5 เหตุผลที่ทำให้เรียนลายมือไม่ได้ผล ถ้าหากใครรู้นะครับ ก็ลองไปศึกษาแล้วก็แก้ไขดูในจุดนี้ จะทำให้ เราหายเบื่อหายเซ็ง แล้วก็ได้ทดลองใช้ ทำให้เรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องลายมือมากขึ้น แม่นยำมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าใครสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ลายมือก็ทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็จบแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ